ให้ทายว่า ซ้ายหรือขวาแค่นั้น อ้าว เอาเปล่า
อย่างมึงอะเหรอ
หรือกลัวกลัวมึน
กูไม่ กูไม่ได้กลัวแต่อย่างมึงอะจะแค่นี้จริงๆเหรอ
เอามันก็แค่นี้สองมือเนี่ยซ้ายขวาทายถูก ถ้าทายไม่ถูกก็ทายไปจนกว่าจะถูกเออ
อ้าว
ระแวงอะไรของมึงจัง
แล้วกูจะได้อะไรถ้ากูทายถูก
ก็ได้ความมัน ถ้าโดนเยอะๆอะดีมันจะได้ไม่ง่วง เห็นใจไหมล่ะ
ได้หมด
เนี่ยอย่างเงี้ยเนี่ยเนี่ยสาธิตอย่างเงี้ยซ้ายหรือขวา
อุ๊ย
เออ
ถ้ากูโมโหก็ช่วยไม่ได้นะไม่มีในกติกานะ
เออ เอา ก็ให้ทายอ่ะเกมคือเกมสิครับเออเอาไง
ไม่ ก็บอกว่าเล่น
คืออันนี้เอาความเป็นจริงซ้ายคือซ้ายขวาคือขวาให้ชัวร์
รู้ เออ
จะมาบอกว่าตบถูกแล้วบอกว่าอีกมือนึงไม่ได้นะถ้าถ้างั้นมากล้องดูนะโดนหนักนะ
แต่กูระแวงมึงอะ
ระแวงอะไร
มึงชอบเล่นแบบไม่เหมือนชาวบ้านอะ เกมเริ่มได้
<laughs> ซ้าย
ไอ้เหี้ย มึงรู้ได้ยังไงอะ
<laughs> ผมเก่ง
ไม่ใช่อะ
ไปไม่มีไม่มีเกมคือเกมไม่มี
มึงมอง ชั่วว่ะ
ไม่มีครับ
โอ๊ย
<laughs> เอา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 ถูกเอาเอาเร็วเอา
ขวา
โอ้โหไอ้เหี้ยเอ้ยทีนี้วัดใจกูแล้ว แม่ง
แน่มึงมองไอ้กล้อง
ซ้าย ซ้ายมา
มึงอ่ะ
อ่า อ๋อมันเห็นนี่หว่า
ไหนล่ะ
นั่นน่ะ
กูยังไม่เห็นเลยเต่าโอ้ยโอ้ย
มา
โอ้ย ซ้าย
อะไรวะ
ถ้ากูเจ็บนะ
เอ้ยเบิ้ลเบิ้ลนาทีหนึ่ง โอ้ย ขวา มา มา หืมไม่มีใครได้เบิ้ลสักทีนึง ซ้าย มา มา มานั่ง
โอ้ยเต่า
นั่ง
เจ็บโอ้ย ขวา
ซ้าย
โกหก
ซ้าย ซ้าย
โอ้ยโอ้ย
ซ้ายขวา
ขวา
ซ้าย
โอ้ยเจ็บอ่ะ
เออเพียงเพียงปะโอ้เบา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 
ขวา
ซ้าย
เลิก
เอาเอานะ
ซ้าย
เอาขวา
ซ้าย
โอ้โห
มึงใช้อะไรอ่ะ
เจ็บจริงนะเอ้ย เอ้ย ฮั แน่ เอา ซ้าย
ผิด
อะไร
ผิด
อะไรวะ โอ้ยซ้าย
<laughs> ผิด
โกง
<laughs> มือขวา
เอ้ย ซ้าย
ขวา
เหี้ย
มึงดูมือกูสิ
ขวา
ซ้าย
เหี้ย เหี้ย กู ขวา
ซ้าย
สัตว์เอ้ย มึงโกหกนะ
เออมึงไปดู
มึงโกหกนะ ขวา
เออ โอ้ย
เองจะเล่นกู
อุ้ย ชั่ว
เลิกเลิก เลิก เลิก จะเล่นกูเหรอ จะเล่นกูเหรอ